โรงเรียนบ้านเข็กน้อย นำโดยนางสาวคณิษฐาพงษ์เกษตรกรรม ผู้อำนวยการสถานศึกษา คณะครูสายชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย ร่วมงานวันคล้ายวันพระราชสมภพ ของพระบาทสมเด็จพระบรมชนากาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร เป็นวันชาติและวันพ่อแห่งชาติ ณ ที่ว่าการอำเภอเขาค้อ โดยมีนายภาคภูมิภูมี นายอำเภอเขาค้อ เป็นประธานในพิธี ช่วงเวลาเช้า พิธีเจริญพระพุทธมนต์ ร่วมทำบุญตักบาตรอาหารแห้ง ถวายพระราชกุศล พิธีวางพานพุ่มดอกไม้ ถวายราชสักการะ และพิธีส่งมอบทุนการศึกษา สื่อการเรียนการสอน และอุปกรณ์กีฬา ให้กับโรงเรียนในพื้นที่อำเภอเขาค้อ จำนวน สิบสาม โรงเรียน และสมทบทุนช่วยเหลือนักเรียน ศูนย์ความปลอดภัย สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเพชรบูรณ์เขตสอง